สวัสดีนะคะเพื่อนพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พี่สิริพาเพื่อนมาอัปเดต ต้นกระเจี๊ยบนะคะต้นกระเจี๊ยบ ที่ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่พี่สิริได้ เอามาปลูกไว้ที่บ้านสวนนั้นเพื่อนนี่นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรา ปล่อยให้ร่วง ตามธรรมชาติเนาะเอาเม็ดโรยๆเนาะ จากที่เราได้ ผสมรดราดดิน ด้วย น้ำหมักและน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ปรากฏว่าต้นพันธุ์ที่เกิดขึ้นเนาะเนี่ย ก็เป็นต้นพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วก็ เร็วมากนะเพื่อนดู ติดช่อ จะออกดอกออกลูกนะเพื่อนนี่เห็นไหมคะนี่นะคะ แล้วก็ เป็นต้นพันธุ์ที่ แข็งแรงนะเป็นพืชพันธุ์อินทรีย์ ที่เราได้เมล็ดพันธุ์จาก ที่พี่สิริปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ที่ปราศจาก สารเคมีนะคะสารเคมีแล้วก็ได้เราก็ได้นำ เมล็ดพันธุ์นั้นขยายต่อมานะคะขยายต่อมาจนถึงณวันนี้เนาะเนี่ยเมล็ดพันธุ์ที่ร่วงหล่นลงกับพื้น โดยที่เขาร่วงหล่นตามธรรมชาติเนาะ เขาก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตขึ้นมาแบบ แข็งแรงนะคะเพื่อน อันนี้ยังปลอดภัยจากมวลแมลง เพลี้ยนะคะ ยังปลอดภัยอยู่ก็ได้ ยืนต้นแบบธรรมชาติแล้วก็ออกดอกกำลังตั้งช่อออกดอกจะออกลูกเนาะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยเมล็ดพันธุ์จากธรรมชาติ เดี๋ยวพี่สิริจะพาเพื่อนไปดู ฟักทองนะคะฟักทองที่เป็นเมล็ดพันธุ์จาก เมล็ดพันธุ์อินทรีย์เช่นเดียวกัน นะคะแล้วที่พี่สิริได้ปลูกเอาไว้เนาะตอนนี้ก็เจริญเติบโตแล้ว นะคะ เนี่ยนะคะฟักทองเพื่อน ที่พี่สิริได้ ปลูกไว้เนาะ ตอนช่วงฤดูน้ำท่วมนะ ก็ ต้องมาดูว่ามันมีทั้งดอกตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่านะคะ เนี่ยเราก็ต้องมาดูนะคะฟักทองติดดอกนะติดดอกแล้วก็ต่อยอดนะต่อยอดงามๆเลยจากเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต่อยอดงามๆแล้วก็ยอดก็เดินเนาะ เดินยาวนะแล้วก็ติดดอกนะ ติดดอกแล้ว แต่เราก็จะมาดูอีกทีว่า ดอกที่ออกมามันต้องมีตัวผู้ตัวเมียเนาะมันก็ต้องอาศัยมวลหมู่แมลงนะมาช่วยผสมพันธุ์นะคะ เราก็จะมาดูว่ามันจะติดลูกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะเพื่อน ต้องมาลุ้นดูนะคะว่าฟักทองที่พี่สิริปลูกจากเมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะคะที่เราปลูกไว้ที่บ้านสวนเนี่ยเราจะได้กินลูกไหมนะคะเพราะว่าตอนที่ปลูกอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยคือพื้นที่มันน้อยนะ พื้นที่มันน้อยอากาศก็แดดก็น้อยนะคะคือปลูกได้แต่ว่าเราก็ได้กินแค่กินยอดเนาะกินยอดกินดอกแต่ที่เนี่ยเราก็ปลูกแบบธรรมชาติ นะสมบูรณ์เราจะมาดูกันว่า เราใช้แค่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะเราจะได้กินลูกไหมนะคะ หากที่เราปลูกแล้วนะในการทดลองที่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเราไม่พึ่งพาสารเคมีเลย เราปลูกแล้วเราได้กินแสดงว่า ต่อไปนะคะต่อไปเราก็สามารถที่จะปลูกอะไรลงพื้นดินตรงนี้ก็ได้นะคะแสดงว่าพื้นดินเราสมบูรณ์แล้วนะคะ พื้นดินเราเริ่มสมบูรณ์แล้วนะคะเนี่ยวันก่อนพี่สิริก็ไปเอาต้น ใบชะพู จากบ้าน ญาติด้วยกันนี้แหละนะคะ ก็เอามาให้นะเอามาให้มาลงปลูกที่ บ้านสวนปรากฏว่านี่ติดแล้วนะ ติดแล้วยอดเดินเนาะ ยอดเดินมีการแตกยอดแล้วเนี่ยแสดงว่า มีการเดินของรากแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนเนี่ย แตกยอดแล้วนะคะแตกยอดแล้วเนี่ยรากเดินแล้วนะคะเนี่ยรากเดินแล้วนะคะ นี่ใบชะพูใบใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีมันนะ มันอันนี้เป็นมันพวง เนี่ยนะคะแตกยอดแล้ว แตกยอดแล้วนะเพื่อนเนี่ยดินตรงนี้นะ ดินตรงนี้เป็นดินที่มีการทับถม ของหญ้านะของหญ้าเนี่ยวัชพืช ซึ่งเราได้ ถางรื้อออกเนาะ ถางรื้อออกแล้วก็เอามันนะ เอามันมาลงปลูกเลยนะคะตอนนี้ที่ปลูกลงมันปลูกแบบนี้เนี่ยเพื่อที่เรายังไม่ได้ ปลูกเพื่อจะกินหัวนะเพื่อน แต่เราจะปลูก เพื่อเลี้ยงเอาพันธุ์ นะปลูกเนี่ยแตกยอดแล้วแสดงว่ามีการเดินรากเรียบร้อยนะคะ การเดินของรากติดแล้วนะเนี่ยติดแล้ว เห็นไหมคะนั่นน่ะ มันนะคะเป็นมันเทศมันพวงเพื่อนๆนะ ก็ผ่านเพื่อนมา อัปเดตดู วิถีชีวิตที่บ้านสวนของพี่สิริ นะคะที่ เรา ได้อยู่แบบ เกษตรอินทรีย์ นะคะปลูกฝังไปนะคะปลูกฝังไปมีอะไรก็ปลูกนะคะมีอะไรก็ปลูก เพราะว่าพอเราปลูกแล้วนะคะเราก็ได้เก็บกินนะคะได้เก็บกิน ในระยะเวลาที่ไม่นานนะคะไม่นานเพื่อน อย่างที่บอกว่าบางคนบอกว่า ปลูกผักนะปลูกผักจาก การใช้สารเร่งนะ ใช้สารเร่งการติดลูก นะติดลูกออกดอกออกผลแต่พี่สิริก็ ทำ ด้วยน้ำหมักแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะพี่สิริก็ปลูกผัก นะปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ เราก็ได้กินทันเวลานะคะช่วงระยะเวลาพี่สิริอยู่ที่บ้านสวนเนี่ยนะคะ3 เดือนนะคะซึ่ง ในสวนนะคะในสวนของพี่สิริจากที่เรามาก็ ยังไม่มีพืชผักที่เราจะเก็บกินได้แต่ตอนนี้ พี่สิริอยู่มา3 เดือนพี่สิริก็มีพืชผักในสวนครัวที่เราเก็บกินได้นะคะเพื่อนอย่างกะเพราตะไคร้นะคะใบแมงลักใบโหระพานะคะ ผักบุ้งนะคะแล้วก็ผักกาดตอนนี้ก็เก็บกินได้แล้วนะคะเพื่อนสิ่งนี้ก็แล้วก็พริกนะคะพริกตอนนี้ก็เริ่มมีเดี๋ยวให้ไปดูพริกที่พี่สิริ ไม่ได้ปลูกนะแต่ว่ามันมีต้นกล้าที่มาเกิด เนาะมาเกิดอยู่ในสวนพี่สิริก็เอาปุ๋ยดูแลใส่เนาะก็ได้เก็บกินเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูว่าต้นพริกที่พี่สิริได้เลี้ยงดูไว้เนาะ เดี๋ยวได้เก็บกินแล้วด้วยนะคะ นี่คือผักบุ้งเพื่อนๆ ผักบุ้งนะคะผักบุ้ง นี่เก็บไปกินแล้วนะคะ แล้วก็ผักกาดนะเนี่ยผักกาดก็ได้เก็บกินแล้วนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆได้เก็บกินแล้วเนาะ นี่เป็นผักกาด นะผักกาด ก็เดี๋ยวรอ เลี้ยงให้โตอีกนิดนึงเราก็จะมาทำผักกาดดอง นะคะน้าเห็นไหมคะ กำลังเกิดใหม่ก็มีไอ้ที่เกิดแล้วหลอมแหลมเราก็ใกล้จะเก็บกินได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ วิถีชีวิตที่อยู่ที่บ้านสวน อันนี้คือต้นมะเขือพวงที่พี่สิริจะเลี้ยงใหม่ นะเนี่ยจะเลี้ยงใหม่ ตัดแต่งกิ่งนะแล้วก็แตกยอดแตกกิ่งออกมาใหม่ นะเนี่ยแตกใบ กำลังออกดอกมะเขือพวง ช่วงนี้แดดร้อนเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ประมาณ10จะเที่ยงละนะจะเที่ยง ประมาณจะเที่ยง เนี่ยคือต้นพริก ที่ พี่สิริได้เก็บกินแล้วนะที่มาอยู่ที่บ้านสวน นะคะแต่ว่าไม่ได้ปลูกเองแต่ว่าเป็น นกเป็นพริกที่นกมาถ่ายเอาไว้เนี่ยมาถ่ายเอาไว้แล้วมันก็เกิดเป็นต้นขึ้นมาพี่สิริก็เลี้ยง นะ นี่ออกดอกแล้ว แล้วก็ได้เก็บกินแล้วนะคะเพื่อนได้เก็บกินแล้วมีเมล็ดพันธุ์ นี่ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ร่วงเนี่ยให้ร่วงลงไปกับดินแบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเกิดนะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเมล็ดถ้าสมบูรณ์ยังไงมันก็เกิดนั่นเพื่อนเนี่ย เห็นไหมคะ ให้เขาเกิดแบบกับธรรมชาติ นะ ให้ร่วงลงไป เดี๋ยวก็ได้เก็บกินนะนี่ก็ออกดอกอีกแล้วนะจ๊ะนี่คือพริก นะพริก ที่พี่สิริได้ เก็บต้นเอาไว้นะแล้วก็ได้ดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยนะเราก็สามารถที่จะเก็บ เมล็ดมา กินได้นะคะ นี่มะเขือเพื่อนๆเป็นไงคะ ลูกอย่างใหญ่เลย นะ อันนี้คือระยะเวลาแค่2 เดือนนะต้นนี้ยังไม่ถึง2 เดือนนะ ก็ได้กิน ได้เก็บ ผลกินแล้วนี่ลูกเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆนะ ลูกอย่างใหญ่เลย นี่ก็ติดอีก นะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือ ผลผลิตจากสวนอินทรีย์นะคะซึ่งพี่สิริเองก็ไม่ได้ใช้ ปุ๋ยเคมีหรือสารเร่งให้โตนะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดนะคะก็สามารถที่จะเก็บกินได้นะคะเก็บกินได้ นะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะพี่สิริก็พาเดินเลาะ ดูแล้วก็อัปเดตดูพืชในสวนนะคะ ที่พี่สิริได้ปลูกไว้แล้วก็ได้เก็บกินนะคะเพื่อนๆด้วย ปุ๋ยอินทรีย์นะคะด้วยปุ๋ยอินทรีย์ นะ เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ ปลูกพืชปลูกผักแล้วคิดว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยจากธรรมชาติแล้วจะเห็นผลช้านะคะไม่ช้านะคะอยู่ที่การบำรุงดินนะคะเราใส่ปุ๋ยดูแลอย่างสม่ำเสมอเราก็ได้กินนะได้กินพืชผักในสวนของเรานะคะโดยที่เราไม่ต้องมีต้นทุนสูงที่จะมาทำพืชสวนนะคะเพื่อนนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าพี่สิริจะพาเพื่อนไปทำอะไร นะเราก็มาติดตามดูนะคะ ฝากช่องนะคะ Sirirat Organic Garden นะคะใครที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พี่สิริด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปและสาระใหม่ๆจาก Sirirat Organic Garden ค่ะสวัสดีจ้า